สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง วันวัน ดอท เอเชีย มาติดตามสถานการณ์ด้านชายแดนไทยพม่ากันต่อ ล่าสุดนะครับมีแถลงการณ์จากองค์การกะเหรี่ยงออสเตรเลีย หรือ AKO ที่ได้ออกมาบี้พลเอกมูตูเซโพ ประธานสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU ให้ออกจากตำแหน่ง เหตุไปออกแถลงการณ์ที่จะปฏิบัติตามกรอบข้อตกลงหยุดยิง หรือ NCA และหาทางแก้ไขวิกฤตทางการเมืองผ่านการเจรจา โดยระบุว่าหากไม่ลาออก ผู้นำ KNU ต้องเรียกร้องให้ลาออก พร้อมกันนี้ยังเรียกร้องให้ KNU สนับสนุนรัฐบาลเงาด้วย เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ ก่อนติดตามข่าวรบกวนกดติดตาม กดถูกใจกดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมทุกคลิปเด็ดครับ เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ องค์การกะเหรี่ยงออสเตรเลีย หรือ AKO ได้ออกแถลงการณ์เกี่ยวกับถ้อยแถลงของพลเอกมูตูเซโพ ประธานสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา ที่ระบุว่าเขาตั้งใจที่จะปฏิบัติตามกรอบข้อตกลงหยุดยิง หรือ NCA และหาทางแก้ไขวิกฤตทางการเมืองผ่านการเจรจา โดยแถลงการณ์ขององค์การกะเหรี่ยงออสเตรเลียมีเนื้อหาสรุปความว่า แถลงการณ์ดังกล่าวสอดคล้องกับแถลงการณ์ที่ออกโดย KNU ในช่วงที่มีการรัฐประหารของสภาทหารพม่า ที่พลเอกมูตูเซโพ ได้ลงนามในจดหมายสำหรับข้อเสนอจากหัวหน้าคณะรัฐประหาร พลเอกอาวุโสมินอองไลน์ ซึ่ง AKO เห็นว่าไร้ประโยชน์สำหรับเป้าหมายทางการเมือง และการปฏิวัติของชาวกะเหรี่ยง แถลงการณ์ของ AKO ยังระบุด้วยว่า นโยบายของประธานมูตูเซโพไม่เป็นความจริง ในเรื่องที่การลงนามในข้อตกลงหยุดยิงทั่วประเทศ หรือ NCA ซึ่งตามแผนของ KNU จะให้บรรลุข้อตกลงทางการเมือง ผ่านการเจรจาทางการเมือง ตั้งแต่การหยุดยิงชั่วคราว ไปจนถึงการหยุดยิงถาวร สุดท้ายคือการสร้างสันติภาพที่ยั่งยืน รวมถึงความร่วมมือทางการเมือง โดยเรื่องนี้ AKO เห็นว่านับตั้งแต่มีการลงนามในข้อตกลงหยุดยิง หรือ NCA ครั้งแรกกับกองทัพพม่า กองทัพพม่าได้ยึดที่ดินของชาวกะเหรี่ยง ภายใต้ข้ออ้างของการพัฒนา นอกจากนี้การก่อสร้างในพื้นที่มีการขยายตัวใหม่ มีการเสริมกำลังทางทหาร และมีการปะทะหลายครั้งกับกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง หรือ เค เอ็น แอล เอ เนื่องจากการสร้างถนนและโครงการขนาดใหญ่อื่นๆ เพื่อจุดประสงค์ในการครอบงำทางยุทธศาสตร์ ยิ่งไปกว่านั้นมีกองทัพพม่าจำนวนมากในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยง นอกจากนี้ปืนใหญ่ถูกยิงใส่หมู่บ้านกะเหรี่ยงในท้องถิ่น ชาวกะเหรี่ยงในพื้นที่หลายพันคนต้องหนีเข้าป่าเพื่อเอาชีวิตรอด เนื่องจากการทิ้งระเบิดซ้ำๆโดยเครื่องบินรบ จนต้องข้ามพรมแดนเข้ามาในประเทศไทย ในทำนองเดียวกันการปราบปรามอย่างรุนแรง ต่อการประท้วงอย่างสันติเพื่อต่อต้านการรัฐประหารของกองทัพทั่วประเทศพม่าได้เกิดขึ้น มีผู้เสียชีวิตเกือบ แปดร้อย ราย รวมทั้งเด็กและผู้ประท้วง และคนงานหลายพันคนที่เกี่ยวข้องกับขบวนการอารยะขัดขืน ถูกควบคุมตัวอย่างไม่เป็นธรรม และได้ยินมาว่าพวกเขากำลังถูกทรมาน มันไม่ปลอดภัยสำหรับคนพม่าที่จะอยู่รอดในชีวิตประจำวัน ในขณะที่ความพยายามในการรื้อฟื้นข้อตกลงหยุดยิงหรือ เอ็น ซี เอ ซึ่งเกิดขึ้นภายใต้รัฐธรรมนูญปี สองพันแปด ซึ่งถูกยกเลิกไปตั้งแต่การรัฐประหารโดยกองทัพพม่าไม่ได้สนใจวิกฤตทางการเมืองในปัจจุบัน แถลงการดังกล่าวระบุด้วยว่าด้วยการรวมปัจจัยข้างต้น ประธานมูทูเซโพ ได้ใช้ชื่อเสียงส่วนบุคคลไปเสริมสร้างเผด็จการ โดยใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบ ไม่คำนึงถึงศักดิ์ศรีของ KNU ดังนั้นในฐานะประธาน KNU รวมถึงแถลงการที่ออกโดย KNU นับตั้งแต่การรัฐประหารของสภาทหาร ท่านต้องรับผิดชอบต่อคำสั่งของท่านแต่เพียงผู้เดียว เอ เค โอ จึงเรียกร้องให้ประธานมูทูเซโพ รับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง และลาออกจากตำแหน่ง หากไม่ลาออก ผู้นำ KNU ต้องเรียกร้องให้มูตูเซโพลาออก พร้อมกันนี้ เอ เค โอ ยังได้เรียกร้องให้ชาวกะเหรี่ยงและกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ สนับสนุนรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติ หรือ เอ็น ยู จี หรือรัฐบาลเงาของพม่า ครับก็น่าจับตานะครับสำหรับปฏิกิริยาของชาวกะเหรี่ยง ต่อแถลงการของประธาน KNU พลเอกมูตูเซโพ ที่ออกมาสวนทางกับความรู้สึกของชาวกะเหรี่ยง ในห้วงเวลาที่ผู้นำกองทัพได้เรียกร้องให้ชาวกะเหรี่ยงกลุ่มต่างๆ ร่วมผนึกกำลังต่อสู้กับเผด็จการทหารพม่าที่ลุกล้ำเข้ามาในรัฐกะเหรี่ยง สิ่งที่น่ากังวลต่อจากนี้คือจะกระทบต่อความสัมพันธ์ภายในของกองทัพกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงหรือไม่ หากปฏิกิริยาเหล่านี้นำไปสู่ความแตกแยกภายในของชาวกะเหรี่ยงแล้ว อนาคตของชาวกะเหรี่ยงก็จะตกอยู่ในห้วงอันตรายทันทีครับ หากเพื่อนๆเห็นว่าข่าวนี้มีประโยชน์ รบกวนกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมทุกคลิปเด็ดครับ